ครับผมก็วันนี้นะครับผมมารีวิวกล้องนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับท่านที่เล็งว่าอยากได้กล้อง นะครับไปสำหรับงานที่ใช้ซ่อมนาฬิกานะครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นนาฬิการุ่นอะไรยังไงนะครับแต่ว่า เเห็นว่ามีกลุ่มลูกค้านะครับที่ว่า อยากจะได้กล้องนะครับไปซ่อมนาฬิกาก็ไปขอซื้อนะครับจากร้านนาฬิกามานะครับก็เป็นตัวเก่าๆนะครับที่ เขาให้มานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องส่องตรงไหนยังไงนะครับเดี๋ยวก็คาดว่า น่าจะต้องส่องตรงเฟืองนะครับหรือว่าตำแหน่งเล็กๆนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ตกใจนะครับก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ อ้าว ก็มาเลยครับจังหวะมาเลย ผมไม่เข้าใจว่ามันมาทำไมถึงดีดอย่างนั้นนะครับ นี่ ก็มาดูเลยนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับถ้ากล้องตัวนี้นะครับเป็น Nikon สี่สี่ห้า โอ้เงียบไปละนะครับเขาก็จะซูมได้แบบนี้นะครับ ซูมได้แบบนี้ เอ่อ ผมไปถามช่างซ่อมนาฬิกานะครับร้านที่ผมซื้อเข้ามานะครับเขาบอกว่าเวลาเขาซ่อมกันนะครับ ปกติแล้วเราจะเห็น ช่างโดยทั่วๆไปนะครับเขาใส่ กล้องขยายตรงที่ตานะครับซึ่งผมลองเทสละ การที่มันส่องข้างเดียวเนี่ยมัน ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ผมมองว่ามันมีข้อดีอะ ตรงที่ว่ามันส่องได้สองตานะครับส่องได้สองตาผมนั่งมองแล้วเออถ้ากล้องตัวเนี้ยไปซ่อมนาฬิกาหรือว่าทำอะไรที่มันยากๆนานๆเนี่ย สองตาเนี่ย มันโอเคกว่านะครับมันนั่งส่องได้ทั้งวันนะครับมันนั่งส่องได้ทั้งวัน ก็ เอ่ออย่างตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะอย่างตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ภาพอย่างที่เห็น นะครับเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็เห็นได้ไม่เต็มตัวเรือนแบบนี้นะครับเพราะว่าผมได้ยินช่างเขาเรียกว่าตัวเรือนนะครับแบบนี้ นะแล้วก็ตัวกล้องมันสามารถซูมได้อย่างนี้ ขยายใหญ่ได้อย่างนี้ นะครับชัดๆแบบนี้แล้วก็ ตัวด้านหน้านี้ตัวเรือนมันใหญ่ใช่ไหมครับนี่ถ้ากลับด้านหลัง ก็จะ เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นได้ค่อนข้างจะกว้างและเต็มแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะ ใส่เลนส์เสริมยกสูงนะครับไพโอเนียนผู้ช่วย เดี๋ยวผมจะใส่เลนส์เสริมยกสูงนะครับเพื่อ ช่วย เอ่อในการ ทำให้ภาพกว้างขึ้นแล้วก็ทำให้ นะครับระยะตรงเนี้ยมันสูงขึ้นด้วยดูนะครับณตอนนี้ครับระยะการส่องการทำงานมันมีแค่นี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะใส่เลนส์เสริมยกสูงนะครับ เลนส์เสริมยกสูงคือแบบนี้นะครับกล้องโดยมากทุกตัวจะ มีเกลียวรองรับข้างใต้ตรงนี้นะครับ ก็วิธีใส่ง่ายๆนะครับหมุนเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้เองนะครับสำหรับเลนส์เสริมยกสูง เลนส์เสริมยกสูงเขามีเบอร์ของเขานะครับเขามีเบอร์ของเขาว่าเราจะใส่เป็นเบอร์ไหนขนาดเท่าไหร่ต้องการให้มันสูงเยอะไหมนะครับนี่ณตอนนี้พอผมใส่เลนส์เสริมยกสูงเข้าไปแบบนี้ แล้วเปิดไฟ นะครับแล้วเปิดไฟ ผมจะส่องแบบนี้ กล้องแพนผมได้เลยนะครับผมจะส่องแบบนี้ ภาพที่เห็นเมื่อกี้ตอนนี้มันจะมัวมันจะเบลอแล้วนะครับ เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ระยะชัดของมันนะครับมันจะไม่ใช่ระยะชัดของมัน เลนส์เสริมยกสูงอย่างที่บอกนะครับใส่เข้าไปมันต้องสูง มันจะเพิ่มระยะการทำงานนะครับแล้วก็ทำให้ภาพกว้างขึ้น เวลาผมจะ หาจุดโฟกัส หรือว่าหาความชัดเนี่ยผมไม่ต้องเลื่อนขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันจะต้องสูง นี่ มันจะสูงอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะมาสูงอยู่ประมาณนี้ ครับ ครู่นะครับผมตั้งหาความชัดก่อน อ่ะโอเค กล้องก็จะได้สูงอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะได้เห็นเต็มตัวเรือนด้วยมาดูกัน นะครับ นี่ระยะความสูงก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ การมองนะครับความกว้างของภาพที่เราเห็นนะครับ ก็จะ กว้างขึ้น ดูครับ นี่ก็เต็มวงแบบนี้ นะครับ ทีนี้ก็ถ้าอยากจะเห็นตรงจุดไหนก็ ขยายนะครับขยายภาพตรงนี้ นะครับแล้วก็ปรับ หา โฟกัสนะครับปรับหาความชัดก็ขึ้นลงตรงนี้ นะครับ นี่ก็ อุ้ยนี่ ไม่รู้ว่ากลไกเป็นไงนะครับเนี่ยผมจับมันก็อย่างนี้ นะครับโอเค เรื่องส่องนาฬิกา นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะก็ท่านใดสนใจก็แนะนำเลยนะครับมันไปต่อยอดได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมหรืองานอะไรที่มัน ชิ้นเล็กๆนะครับไม่จำเป็นต้องส่องนาฬิกาอย่างเดียวนะครับทุกสายงานเดี๋ยวนี้มันจำเป็นต้องใช้แล้วนะครับกล้องขยายก็ เมื่อก่อนมันราคาแพงมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้ ผมมีกล้องค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เอามาขายให้ ในราคาที่มันจับต้องได้นะครับ แล้วก็สภาพสวยด้วยนะครับ สภาพสวยด้วย ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นมือสอง คลีนภายในเรียบร้อย แล้วก็ภายนอกก็สวยด้วยนะครับ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ กล้องสวยเป็นบางล็อตนะครับ ไม่ใช่ว่าจะสวยอย่างนี้ทุกตัว นะครับ หรือว่าจะสวยแบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็ หลักๆที่สำคัญที่ ผมอยากจะแนะนำคือนะครับ ภายในของตัวกล้องนั้นต้องดีนะครับ คือชุดเลนส์ภายในต้องดี การคลีนต้องชัดต้องใส และที่สำคัญนอกจากความชัดความใสแล้ว ต้องเป็นการที่ตัวกล้องได้ศูนย์ ตัวกล้องได้ศูนย์หมายความว่าเวลาเรามองสองข้างเนี่ย แล้วต้องไม่เวียนหัว มองสองข้างต้องเป็นภาพเดียวกัน นี่คือหัวใจหลักนะครับของกล้อง ถ้าเกิดว่าเราได้กล้องที่มันชัดใสแล้ว แล้วก็เวลามองสองตา มันเวียนหัวเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เลย เราต้องหลับตาแล้วมองข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นั่นถือว่ากล้องไม่ได้ศูนย์ มันใช้งานไม่ได้นะครับ มันจะใช้งานเหมือนกล้องขยายธรรมดาเลย นะครับ เหมือนกล้องส่องพระธรรมดาเลย แต่นี่คือกล้องขยายนะครับ กล้องสองตา หัวใจหลักคือนะครับ ต้องได้ศูนย์เท่านั้นนะครับ โอเค ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้ตัวกล้องที่ เอ่อ เหมาะกับงานเหมาะกับตัวท่านนะครับผม กล้องมีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้เอ่อมันหยิบจับมาง่ายๆนะครับ กล้องมีเยอะมากนะครับ ที่ทำไว้อะไรพวกนี้ คือมีมีเยอะมาก ข้างในนั้นเป็นกล้องหมดเลย เต็มเต็มเต็มมันก็เต็มเต็มเต็มอีกนะครับ แต่ตัวนี้ก็บอดี้สวยครับ แล้วก็ ทำไว้พร้อมส่งลูกค้าละ แล้วก็อันนี้เอามาแนะนำนะครับผม